เนี่ยผมเป็นแล้วไม่ดี ไม่ดีครับ
ฝนมีคำถาม ถ้าเจอสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ
ครับครับ
อาจารย์จะมีอาการยังไงคะ
ต่อต้านจะอ้วก
จะ
จะอึดอัดจะหายใจไม่ทันแล้วก็บางทีถ้านั่งผมจะอ้วกเลย
เหมือนหมอปลาเหรอ
เหมือนคล้ายๆครับแต่ว่าผมผมคุมได้
อืม อ่า
ผมไม่ถึงขนาดว่าน้ำมูกผมตาไหล
ฝนอะมีเครื่องรางสายมูอยู่อย่างหนึ่ง
เออเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
คืออันเนี้ยเขาฮิตกันมากมากเป็นแบบสร้อยข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเอาเลย ครับผมขอสัมผัสผมก็รู้
โอ้โอเค
เออแต่
เนี่ยค่ะ
อ่า นี่ครับ
ลองดู
เนี่ย เนี่ยผมเป็นแล้ว ไม่ดี
อืม
ไม่ดีครับ ไม่ดีครับ นี่ดีเลยเนี่ยสัมภเวสีทั้งนั้นเลย
อืม แต่มันเป็นแบบเครื่องรางที่เขาขายแฟชั่นอะไรอย่างนี้เลยนะ
คนที่เขาขายเขาก็ต้องบอกว่าดีพิธีกรรมพิธีอย่างงู้นอย่างนี้เวลามวลสารนี้เขาต้องพูดแต่สิ่งที่ดีเหมือนเราขายของนะฮะ ถ้าคุณขายว่าของคุณไม่ดีอ่ะเครื่องสำอางคุณใช้แล้วหน้าพังอ่ะเขาเขาจะมาคุณจะซื้อไหมล่ะใช่ไหมคุณต้องบอกเออแล้วก็ทำให้หน้าใสขึ้นหน้าสวยขึ้นผิวพรรณดีเหมือนกันนะพวกนี้ของจริงเนี่ยคุณจำไว้เลยนะผมบอกทุกคนลูกศิษย์ผมว่าของจริงอ่ะไม่มีคนโฆษณาปากต่อปากเท่านั้นเอง
อืมก็ไม่ซื้อใช่ อืม อืม
คุณสังเกตได้นะฮะของที่จริงเนี่ยเกจิที่เก่งๆหรือครูบาอาจารย์เก่งๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยเสนอตัวก็จะเฉยๆ
ค่ะ